ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ยังคงสร้างจุดต่ำใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยังคงอยู่ใน pattern แนวโน้มขาลงอยู่นะครับในระยะสั้นนี้ ดังนั้นใครที่คิดจะซื้อก็แนะนำว่าให้มารอที่แนวรับเท่านั้นและแบ่งเป็นหลาย ๆ ไม้นะครับ เพราะมีโอกาสติดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวถ้ามันผิดทางนะครับ เพราะ <coughs> เดี๋ยวคืนนี้จะมีประเด็นข่าวสำคัญครับ นั่นก็คือประกาศตัวเลข Core CPI ตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่งซึ่งถ้าตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าทองคำอาจจะมีการดีดตัวนะครับ แล้วก็มาแกว่งในกรอบ sideway แถวๆ30ถึง10 นี้ไปจนกว่าจะถึงการประชุมภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่ถ้าตัวเลขมันออกมาเท่าเดิมหรือมากกว่าก็เป็นไปได้ที่ทองคำอาจจะโดนขายทำกำไร take profit ลงมาลึกเลยนะครับ ลึกแค่ไหนเดี๋ยวขอดูภาพใหญ่ก่อน มันเป็นอยู่ในกราฟ day เลยอ่ะอีกแนวโน้มในกราฟ day นะครับ ซึ่งถ้ามันไหลลงมาในระดับ ความชันเท่าเดิมเนี่ย มันก็จะไปจบแถวๆสัก 80 70 นะครับ แถวๆนี้ก็วันที่ 20 ก็อีก 2 วันก็วันศุกร์นี้พอดี ก็เป็นไปได้ อันนี้คือมองในมุมลงไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้า Core CPI มันออกมา เฮ้ย ยังคงสูงกว่าคาดอยู่นะครับ ก็เป็นไปได้ที่ทองคำจะโดน take profit ไหลลงมายาวๆนะครับ ซึ่งดอลลาร์ที่มัน ตกมาหลายวันเนี่ยก็เป็นไปได้ครับที่มันจะดีดกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเมื่อคืนนี้มันก็มีประเด็นเสริมในเรื่องของECB นะครับว่าเขาอาจจะเริ่มชะลอดอกเบี้ยตามฝั่งสหรัฐบ้าง มันก็เลยทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับมาทางฝั่งสหรัฐนะครับ ทองคำแท่ง 965 บ้านเราเช้านี้ก็ย่อลงมานิดเดียวนะครับ เพราะค่าเงินบาทเรากลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ เช้านี้ก็เขียวปัดอีกแล้วนะครับ ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่น Gold Wallet นะครับ คุณต้องแลกบาทเป็นดอลลาร์แล้วไปเล่นทองเนี่ย เราอาจจะกำไรทองแตกขาดทุนค่าเงินก็ได้นะ อันนี้ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับ ส่วนที่ใครเล่นทองคำ965 อยู่แล้วก็เนี่ยครับกลยุทธ์ง่ายๆ เหมือนเดิมก็ซื้อขายทุก100 บาทไปก็อย่าง วันนี้วันที่ 18อ่ะก็เมื่อวานใช่ไหมผมขายออกไปไม้ 900 นะครับ ก็มันคือโซน 800 900 ก็รอซื้อกับ 800 ใหม่นะครับ ก็อาจจะได้เห็นในวันนี้นะครับ ถ้า spot มันร่วงมาจนหลุด 1,900 จริงๆ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ